ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียน ห้อง3/1ทุกคนนะฮะ ก็ในช่วงเวลานี้ก็ เรียน ออนไลน์กันก่อนนะครับ เรามา ทบทวนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะ ก็อยู่ที่เรื่องระบบสมการนะครับ แล้วก็ ให้การบ้านไปข้อหนึ่งนะ ก็มาทบทวนกันใหม่ แล้ววันนี้ก็จะให้ทำการบ้านนะครับทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะครับ นักเรียนสามารถที่จะศึกษา วิธีการนะครับหลายๆรอบจากคลิปนี้ แล้วก็ไปทำ การบ้านนะครับจำนวน3ข้อลงในสมุด เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ส่งมาลายส่วนตัวนะครับ สำหรับระบบสมการนะครับ ก็สรุปขั้นตอน วิธีการนะ ที่จะแก้ นะครับสมการหรือระบบสมการนี้นะครับเพื่อได้คำตอบนะครับ ข้อสังเกตก็คือคำตอบของเราจะอยู่ในรูปของ คู่อันดับนะครับคู่อันดับ A B หรือคู่อันดับ x y ก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องหาคือค่า x กับค่า y หามาจากไหนครับก็หามาจากสมการนะ2ประเภทด้วยกัน สำหรับ ในหัวข้อนี้ครับก็คือสมการ ประเภทแรกคือสมการเชิงเส้น และสมการที่2คือสมการดีกรี2นะครับ สำหรับรูปแบบของสมการเชิงเส้นทั่วๆไปก็คือจะมี2ตัวแปร นะครับกำหนดให้ x y คือตัวแปรนะครับ นะส่วน p q r นั่นคือจำนวนจริงหรือตัวเลขนั่นเองนะครับอาจจะอยู่ในรูปของเศษส่วน ทศนิยมหรือจำนวนเต็ม ประเภทที่2คือสมการดีกรี2นะครับ ก็คือ อยู่ในรูปของ ax กำลัง2บวก by กำลัง2นะก็ไล่ไปนะครับ นะบวกด้วย c x y บวกด้วย bx บวกด้วย ey บวก f นะครับ โดยที่ a b c นั้นเป็นจำนวนจริงหรือตัวเลขนะครับก็จะมีตัวแปรคือ x y นะ ทีนี้ เราดูขั้นตอนนะครับในการ แก้ระบบสมการ นะครับ ก็เขียนมาเป็นข้อๆเขียนเป็นข้อๆตรงนี้ข้อจะผิดนิดนึงนะครับเป็น5 6 7 8ไปนะ ครับ ตรงนี้นะครับก็คือเริ่มต้นเลยนะครับก็คือให้เรากำหนดนะสมการเชิงเส้น ตั้งชื่อมันว่าเป็นสมการที่1แล้วก็สมการกำลังสองก็ตั้งชื่อว่าเป็นสมการที่2นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเขียน y ในรูปของ x นะครับจากสมการที่1เดี๋ยวดูขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกัน <coughs> ก็เดินตามขั้นตอนนี้ ลำดับที่3นะครับก็นำค่า y นะครับที่เราเขียนให้อยู่ในรูปของ x นั้นนะครับไปแทน ลงในสมการที่2นะครับ จากนั้นเราทำสมการที่2ให้อยู่ในรูปผลสำเร็จก็คือว่า ตัวไหนที่เป็นพจน์ที่คล้ายกันนะครับเราก็ดำเนินการ รวมให้มันเป็นพจน์เดียว นะครับจำนวนที่สามารถบวกลบกันได้ก็บวกลบกันไปอย่างนี้ครับ ถัดมานะครับพอเราได้สมการที่2ที่อยู่ในรูปผลสำเร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนตรวจสอบนะครับว่าระบบสมการนี้ที่เรากำลังจะหานี้นะครับมีคำตอบหรือไม่ นะครับ โดยการ เช็คครับนะ ในรูปผลสำเร็จนั้นนะครับก็จะมีสัมประสิทธิ์ของตัวแปรเนี่ยนะ อยู่นะครับก็คือเป็นพจน์ของสมการดีกรี2ถูกไหมครับ โดยสัมประสิทธิ์อันแรกเลยก็คือของ a ของ x กำลังสองนะครับก็คือเป็น a นั่นเอง พจน์กลางก็คือเป็น b นะพจน์สุดท้ายและพจน์หลังก็คือเป็น c นั่นเองนะครับ แต่ a b c ก็คือมาจากตรงนี้ เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับจากสูตร b กำลังสองลบ 4ac ถ้าเช็คแล้วนะครับว่าผลคำนวณออกมาแล้วมากกว่าหรือเท่ากับ0นั้นแสดงว่าระบบสมการนี้มีคำตอบ แต่ถ้าน้อยกว่า0ก็คือไม่มีคำตอบก็คือไม่ต้องทำต่อ นะครับว่าตอบว่าไม่มีระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบนะ หากพบว่าเช็คแล้วนะครับว่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ก็แยกตัวประกอบของ สมการดีกรี2หรือสมการที่2นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้2วงเล็บนะครับออกมา2วงเล็บหรือ2พจน์ออกมานะครับบางกรณีก็เป็น2พจน์คูณกัน นะครับ ผลคูณก็คือจะเท่ากับ0ครับจะเท่ากับ0ก็สลับกันนะครับนะแต่ละพจน์นั้นนะครับเนื่องจากว่าคูณกันแล้วเท่ากับ0แสดงว่าพจน์ใดพจน์หนึ่งต้องเป็น0นะครับ ก็สลับกันเป็น0นะครับสลับกันแต่ละพจน์หรือแต่ละวงเล็บเป็น0เราก็จะสามารถทราบค่า x นะครับ จากนั้นนำค่า x ที่ได้นั้นนะครับไปแทนลงในสมการที่1หรือที่2ก็ได้เพื่อหาค่า y เราก็จะได้คู่อันดับ x y มานะครับอาจจะคู่หนึ่งหรือ2คู่ นะครับ อันนี้คือขั้นตอน ขั้นตอนนี้เป็น5 6 7นะครับนี่พิมพ์ผิดนะครับ เรามีทั้งหมด8ขั้นตอนเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง นะครับ จงแก้ระบบสมการ อันนี้คือสมการเชิงเส้นนะครับมีดีกรีเดียวครับ1ดีกรี1สมการเชิงเส้น x บวก y เท่ากับ8 นะอันนี้คือสมการดีกรี2ครับ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ64วิธีทำนะครับเราก็ตั้งชื่อนะครับตอนแรกเห็นไหมตั้งชื่อก่อน นะก็ให้สมการเชิงเส้น x บวก y เท่ากับ8เป็นสมการที่1สมการดีกรี2ก็ให้เป็นสมการที่2นะครับ x กำลัง2บวก y กำลัง2จากนั้นนะครับ นำสมการจากนั้นนะครับเขียน <coughs> จากสมการที่1เนี่ย x บวก y เท่ากับ8เนี่ยเราก็เขียน y ให้อยู่ในรูปของค่า x นะครับ วิธีการนะครับก็คือดูนะครับ x บวก y เท่ากับ8เนี่ย ตรงนี้นะ ก็คือนักเรียนย้าย นะครับ ย้าย x ข้ามมาหา ฝั่ง8เดิม x บวกอยู่ก็เป็นลบ ลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับนักเรียนก็จะได้ y ในรูปของ x นะครับก็คือ y เท่ากับ8ลบ x นำค่า y ตัวนี้นะครับไปแทนลงในสมการที่2ครับ สมการที่2คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ64เราก็แทนค่า y ด้วย8ลบ x นะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะนำ y เท่ากับ8ลบ x นั้นลงแทนลงในสมการที่2ก็จะได้เป็น x กำลัง2บวกด้วย8ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ64ตรงนี้มันเป็นกำลัง2สมบูรณ์นะครับความหมายของมันก็คือ8ลบ x คูณด้วย8ลบ x นะครับ 8 x กำลัง2นะนักเรียนอย่าไปถอด <coughs> วงเล็บเลยนะครับ ตรงนี้มันคือ8ลบ x คูณ8ลบ x นะครับ ก็คือ2พจน์คูณกัน คือสมการกำลัง2นั่นเองครับกำลัง2สมบูรณ์นะ วิธีการคูณก็คือเอาพจน์หลังนะในที่นี้ มันสลับตำแหน่งครับอันนี้เป็นเดิมตัวแปรจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมตัวแปรอยู่หลังก็ไม่เป็นไรครับเอาพจน์หน้าตัวนี้นะตัว8นะคูณกับ8ตรงนี้เดี๋ยว เขียน <coughs> ให้ดูนะครับ ที่มา ตรงนี้นะครับก็คือ8นะครับลบ x คูณด้วย8ลบ x นี้ครับ <coughs> นะ ตรงนี้นะครับจากกำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือ8คูณ8เนี่ยครับได้64ครับ ถัดมานะครับ ลบ x นะลบ x ลบ x คูณกับลบ x ลบคูณลบด้วยบวกนะครับ x กำลังสองครับ คือได้ตัวนี้ นะครับ8คูณ8ได้ตัวนี้ สำหรับพจน์กลางตัวนี้ครับ นะลบ x คูณ8ก็ได้ลบ 8x อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ เราจะหาพจน์กลางนะครับ8คูณด้วยลบ x ก็ได้ลบ 8x เหมือนกัน พจน์กลางนะครับก็เอาตรงนี้มารวมกันนะครับเอาผลคูณทั้งสองตัวนี้มารวมกันลบ 8x บวกด้วยลบ 8x ก็เป็นลบ 16x ครับได้ตัวพจน์กลาง นะฮะตรงนี้ก็คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ จากนั้นนะครับให้พิจารณาดูว่า มีพจน์ที่คล้ายกันก็คือ x กำลังสอง บวกกับ x กำลังสอง x กำลังสองบวก x กำลังสองก็เข้ากับ 2x กำลังสองครับ x กำลังสองหนึ่งตัวบวกกับ x กำลังสองหนึ่งตัวก็รวมเป็น2 2ตัว64อยู่ที่เดิมครับลบ 16x อยู่ที่เดิม ถัดไปนะครับ ตรงนี้ครับนักเรียน เริ่มแก้สมการนะครับเห็นไหมสองฝั่งนี้นะครับ ดูสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวนี้64ครับ แก้สมการนะครับ ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ นั่นก็คือให้อยู่ในรูปของ สมการที่2นะครับ ก็เคลียร์64ก่อนข้ามไป ฝั่งซ้ายก็เหลือแค่ 2x กำลังสองลบ16ฝั่งขวาก็เป็น64นะครับเดิมบวกอยู่ก็กลายเป็นลบนะครับตรงนี้กลายเป็นลบ64ลบ64ก็คือเหลือ0ครับ ก็จะได้ สมการที่อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครับเป็นสมการที่2คือ 2x กำลังสองลบ 16x เท่ากับ0ทีนี้พอถึงขั้นตอนผลสำเร็จแล้วใช่ไหมครับว่าได้สมการผลสำเร็จแล้ว ตรงนี้ก็ตรวจสอบครับว่าระบบสมการนี้นะครับว่ามีคำตอบหรือไม่ก็แทนค่าด้วยสูตรนี้ครับ b กำลังสองลบ 4ac ตรวจสอบสมการ ตรงนี้ครับ ในที่นี้2คืออะไรครับก็คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองคือ a ครับแล้วตำแหน่ง a ส่วน16นะครับ16ก็คือตำแหน่ง b นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นสมการกำลังสองจริงแล้วก็คือต้องบวก c ถูกไหมครับ แต่นี้ c เป็นอะไรครับ c ก็คือเป็น0นั่นเองนะครับ บวก0คือ c c นั่นเอง นะรู้ a b c แล้วนะครับก็แทนค่าลงไป b ที่นี้คือ16นะครับ16 16ครับ ส่วน a คืออะไรครับ2ครับ c คือ0ครับก็แทนค่าลงไป แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้ว่าเป็นอะไรฮะ16กำลังสองลบ4 a คือ2 c คือ0ครับ พจน์หลังนี่ไม่ต้องคำนวณเลยครับนะตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น0แน่นอนครับเพราะว่าอะไรครับมี0คูณอยู่ด้วย อะไรก็ตามคูณ0ได้0ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น16ยกกำลังสองคือ256ลบ0ก็ได้256พบว่าอะไรครับตัวนี้เป็นไงครับมากกว่า0 คือ256แสดงว่าระบบสมการนี้มีคำตอบ พอมีคำตอบนะมีคำตอบก็ทำต่อครับ โดยการแยกตัวประกอบของอะไรครับ 2x กำลัง2ลบ 16x เท่ากับ0ขอสังเกตตรงนี้ครับก็คือดึงตัวร่วมออกมาครับ นะพจน์หน้าและพจน์หลังนั้นมีตัวร่วมก็คือ 2x ครับ 2x นะดึงตัวร่วมออกมาครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ 2x ตรงนี้ทันไหมครับนะตัวร่วมนะครับก็คือ นะตัวร่วม2นะครับ กับ x นะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่ทันนะครับก็พิจารณาดูตรงนี้ครับ 2x กำลัง2คือ2คูณกัน กับ x 2ตัวถูกไหมครับพจน์หน้า2กำลัง2ลบ2 8 16ถูกไหม2 8 16 x นะ อันนี้คูณนะไม่ใช่ x นะตัวนี้คูณ2 2คูณ8เห็นไหมครับว่ามีตัวร่วมคือ 2x 2x เพราะนั้นก็ดึงตัวร่วมนี้ออกมาครับ พจน์หน้าก็เหลืออะไรครับ x เห็นไหมฮะ ลบด้วย8พอเราดึง 2x ออกมาข้างนอกถูกไหมฮะ เอาละครับตรงนี้ก็จะได้เป็น 2x คูณด้วย x ลบ8เท่ากับ0 2ตัวนี้คูณกันได้0แสดงว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น0ถูกไหมครับถึงจะได้ผลลัพธ์คือ0ดังนั้นเราก็สลับกันเป็น0นะครับเอาพจน์แรกก่อนคือ 2x เป็น0ก่อนถ้า 2x เป็น0นะ 2x เป็น0แสดงว่า x มีค่าอะไรครับ x ก็คือ0ครับเพราะ2คูณ0ได้0ถูกไหม ทันไหมครับแต่ให้ 2x เท่ากับ0แสดงว่าค่า x ต้องเป็น0ครับ ถัดมานะครับ ให้ x ลบ8เป็น0บ้าง x ลบ8เท่ากับ0แสดงว่า x มีค่าอะไรครับก็คือมีค่าเท่ากับ8นั่นเองนะครับเพราะ8ลบ8ได้เท่าไหร่ฮะ ได้0นั่นเองตัวนี้ x มีค่าเท่ากับ8เอาละครับเพราะนั้นเราได้ค่า x มาแล้วครับก็คือมี2ค่าด้วยกันคือ x เท่ากับ0แล้ว x เท่ากับ8นะ ถัดมาก็มาหาค่า y ครับ จากค่า x ที่เราได้มา จากค่า x ที่เราได้มานะครับ ค่า x ที่เราได้มานั้นก็คือมี0ตัวหนึ่งแล้วก็8 1ก็ หา กรณีแรกก่อนครับถ้า x เป็น0ตรงนี้เราแทนค่าลงในสมการที่เท่าไหร่ครับ สมการที่1นี่ สมการที่1ครับ แทนค่าเพราะสมการที่1มันเป็นสมการทีละเส้นนะมันไม่ต้องโยมหลังไม่หาง่าย แทนค่า x ด้วยครับ0ครับอะไรก็จะได้ว่าเป็น0บวก y เท่ากับ8ถูกไหมครับเพราะนั้น0ข้ามมา ก็เป็น8ลบ0นะครับ เพราะนั้น y เท่ากับ8ได้คู่ดับอันแรกก็คือ x 0นั้น y ก็คือ8 แล้วถ้า x เท่ากับ8นะครับ x เท่ากับ8ก็แทนค่าลงในสมการที่1เหมือนเดิม ก็จะเป็น8นะครับบวกด้วย y เท่ากับ8 y ก็จะมีเท่าไหร่ก็ข้ามมาจากข้ามมาจากบวกเข้าไปเลยฮะ ลบ นะครับเพราะฉะนั้น y ก็เท่ากับ8ลบ8เท่ากับ0ก็ได้คู่อันดับ ถ้า x 8 y เป็น0เพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับว่าคำตอบของระบบสมการนะครับ x บวก y นะคำตอบของสมการนี้ เนี่ยครับ คำตอบของมันนะครับ ของระบบสมการ x บวก y เท่ากับ8แล้วก็ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ64ก็คือคู่อันดับอะไรครับ ตอบ คือคู่อันดับ08แล้วก็80นั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการนะครับวิธีการในการ แก้ระบบสมการ นะ เดี๋ยวจะมีงานให้นักเรียนนะครับ3ข้อ นะ เดี๋ยวให้นักเรียน ดำเนินการนะครับ ในชั่วโมง ในชั่วโมงคนที่เข้าเรียนนะครับคนที่เข้าเรียน ในชั่วโมงก็ดำเนินการทำให้เสร็จในแล้วเสร็จในชั่วโมงก็ส่งได้เลย นะส่งรายส่วนตัวนะครับส่งรายส่วนตัวเข้ามานะ แจ้งชั้นนะชื่อ เลขที่นะชั้นไม่ต้องนะชั้นคือ3/1ทราบอยู่แล้ว ชื่อชั้นชื่อเลขที่เรียบร้อย นะครับเขียนตัวบรรจงนะครับนะเขียนเรียบร้อยแล้วก็ ถ่ายรูปมาให้ชัดเจนนะครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ลงนะ ย้อนกลับไปทบทวนดูแล้วอีกสักรอบสองรอบนะครับว่าวิธีการคำนวณทำอย่างไรมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะหลักๆก็จะมีแค่นี้ครับ ก็จะมีงาน3ข้อนี้3ข้อนี้ นะคงจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่ละข้อก็มีคะแนนนะครับนะทั้งหมด10คะแนน10คะแนนนะครับ ก็จะมี3 3 4 3 3 4 10คะแนนเต็ม นะครับ10คะแนนเต็ม ก็ให้เรียนดำเนินการนะครับแสดงวิธีทำมาให้เรียบร้อย ติดขัดอย่างไรก็ สอบถามกันมาในไลน์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ